ในภาพนะก็เป็นการจุดธูปนะบอกกล่าวองค์ท่านนะคะ องค์พระปฏิมาปางนาคปกนะปางลพบุรีนะ กราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะก่อนที่จะอาราธนาท่านนะคะ สู่รัฐเท็กซัสนะคะแล้วก็แสงใกล้หมดแล้วด้วยนะคะก็เร่ง การทำงานกันเต็มกำลังเลยนะคะพักก็ทานข้าวกันแป๊บเดียวแล้วก็ไม่พักแล้วก็ลงงานกันต่อเลยนะทั้งทีมงาน packing นะแล้วก็ทีมงานของร้านนะก็ช่วยกันสุดความสามารถนะคะ ที่จะทำให้งานวันนี้นะเสร็จลุล่วงไป ให้ เรียบร้อยโดยไม่มีอะไรที่จะแตกหักเสียหายนะตอนนี้ก็กำลังที่จะดันนะ ดัน ชิ้นงานเข้าตู้คอนเทนเนอร์นะโดยใช้โฟล์คลิฟต์นะกระดก เพลทขึ้นนะคะกระดกเพลทขึ้นแล้วก็ค่อยๆดันนะที่เห็นชี้ไม้ชี้มือนะก็เป็นหัวหน้าทีมงาน packing นะคะ หัวหน้าทีมงาน packing ต้องควบคุมงานนะเพราะว่าขั้นตอนนี้ถ้าเกิดแตกหักเสียหายขึ้นมาคนนี้จะเป็นคนรับผิดชอบแทนป้าเบญจกายนะเพราะว่าป้าเบญจกายส่งไม้เรียบร้อยแล้วนะส่งไม้ให้คนนี้รับผิดชอบแทนเรียบร้อยแล้วนะเป็นทีม packing ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังปลดนะปลดสายพานหรือว่าที่เรียกว่าสายพานงูเหลือมนะคะออกจาก ชิ้นงานนะออกจากชิ้นงานปลดออกนะคะแล้วก็ เตรียมที่จะนะใช้ รถโฟล์คลิฟต์นะคะใช้รถโฟล์คลิฟต์ ดันงานเข้าไปนะ ให้งาน ดันเข้าไปจุดอยู่สถานที่ที่เหมาะสมภายในนะแล้วก็งานปลอดภัยในการปิดตู้นะคะด้านหลังก็เป็นพี่วิโรจน์กับพี่แมวพี่ชายพี่สาวนะก็มาลุ้นนะให้กำลังใจน้องตั้งแต่องค์แรกนะจนองค์สุดท้ายเลยนะเป็นพี่สาวพี่ชายญาติธรรมนะที่วันนี้ฟุกนะคะวันนี้ฟุกนะบุญนำพามาวันที่สำคัญเลยทีเดียวนะก็ได้อยู่ได้เห็นนะได้ร่วมอนุโมทนาบุญจนเสร็จงานนะตอนนี้ก็กำลังดันงานเข้าตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะคะป้าเบญจกายก็ ถือกล้องแล้วก็ลุ้นนะลุ้นขออย่าให้งานแตกหักเสียหายเพราะว่าหนักมากนะองค์นี้8 ตันกว่าๆนะคะ ก็ช่วยกันนะช่วยกัน ทีมงานของทีม packing ก็ช่วยกันนะแล้วต้องมีการขึ้นไปถ่วงน้ำหนักนะคะขึ้นไปถ่วงน้ำหนักรถนะที่จะกระดกชิ้นงานนะกระดกงานแล้วก็ค่อยๆดันนะดันเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์นะ ได้อย่างปลอดภัยนะงานก็ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะก็ ส่งพระองค์ท่านนะจนวินาทีสุดท้ายนะจนถึงตู้คอนเทนเนอร์เลยนะก็กราบพระองค์ท่านขอให้ท่าน เดินทางโดยปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจกับคนไทยที่อยู่ในรัฐเท็กซัสต่อไปนะทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองงอกงามมาที่รัฐเท็กซัสขอบพระคุณค่ะ